สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปแรกที่ผมตั้งใจออกสื่อโซเชียล ถ้าดูจากหน้าตา ก็เห็นแล้วว่ามีผมสองสี มีเส้นประสบการณ์เพียบ แล้วก็รอยตีนกา เพราะฉะนั้น ถ้าจะเดาอายุก็คงจะ คงไม่ต้องบอกนะครับว่าอายุประมาณเท่าไหร่ แต่คิดว่าก็คงจะไม่น้อยแล้วล่ะ แล้วที่ผมตั้งใจที่จะมาออกคลิปก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นความรู้สึกสนุกส่วนตัวแค่นั้นเอง จริงๆแล้วผมรู้จักสื่อโซเชียลมาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปี โดยครั้งแรก สื่อโซเชียลที่ผมรู้จักก็คือใช้ในการทำงาน อันแรกเลยเห็นจะเป็นอีเมล คือการรับส่งอีเมลในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานนะครับ อีเมลแล้วก็ Yahoo ซึ่งเป็นสื่อแรกๆที่ที่รู้จักกัน แล้วก็จะมีตามมาติดๆด้วย Facebook แล้วก็ ไฮไฟ หลังจากนั้นนะครับ ในช่วงระยะเวลาประมาณ สิบ กว่าปีให้หลังเนี่ย ก็จะมีพวก Twitter Instagram หรือว่า YouTube Tango อะไรพวกนี้นะครับ แล้วปัจจุบันนี้ที่ใช้จริงๆก็จะมีอยู่แค่ สอง แอปโซเชียลเท่านั้น ซึ่งสำหรับผมถือว่ามันมีความจำเป็นก็คือ Facebook กับ YouTube แล้วก็แอดไลน์ที่ที่ผมตั้งใจจะใช้ในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆ ญาติสนิทมิตรสหายที่รู้จักกัน แล้วครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกคลิปครั้งแรก เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีข้อบกพร่องแล้วก็พูดอาจจะยังไม่เก่ง ยังไงก็ขอฝากให้เพื่อนๆ ติดตาม วิถีชีวิตของคนคนหนึ่ง ตั้งแต่เกิดมาจนอายุปูนนี้แล้ว ก็คงจะไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่วิถีชีวิต จากเริ่มต้นนี่ผมจะหลังจากที่จบม หก แล้วนะครับ ก็คือเด็กบ้านนอกธรรมดาที่ไปทำงานในเมืองใหญ่ที่ ไม่รู้จักใครไม่มีใครรู้จัก ต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเอง แล้วก็ในขณะที่ทำงานก็เรียนต่อระดับระดับปริญญาไปด้วย เพราะฉะนั้นที่จะเข้าได้ก็คงจะมีมหาวิทยาลัยรามคำแหงหรือว่าจะเป็นสุโขทัยธรรมาธิราช ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เลือกรามคำแหงนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ หก ปี ในการจบการศึกษา แต่ว่าพอ พอจบออกมาแล้วก็วิชาที่ วิชาที่เป็นเมนจริงๆก็ไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าตอนนั้นก็คือทำงานไปแล้วนะครับ แล้วจุดที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผมก็คือว่า หลังจากที่ผมทำงานไปแล้วเนี่ย ผมก็ป่วย เพราะว่าในชีวิตเนี่ย นอกจากการเรียนแล้วก็การทำงานก็ไม่มีอะไรมาก คือใช้เวลาส่วนใหญ่กับการทำงาน แล้วก็เอาเวลาว่างอันน้อยนิดเนี่ยไปเรียน ซึ่งก็มีน้อยน้อยครั้งมากที่จะไปเรียนในห้องที่จะไปเข้าห้องเรียนจริงๆ นอกจากไปสอบหรือว่ามีกิจกรรมที่สำคัญจริงๆ ดังนั้นก็คือจะเป็นเวลาในการทำงานมากกว่านะครับ อย่างที่ผมกล่าวไว้ว่าผมป่วย แล้วทีนี้ทำให้ชีวิตของผมมันเปลี่ยนไป ที่ป่วยนี่ก็คือว่าการทำงานของผมเนี่ยมันทำงานอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นสิ่งแวดล้อมปิด แล้วก็อยู่ในห้องแอร์ตลอด เพราะฉะนั้นทำงานติดต่อกันในระยะเวลานาน บางคนอาจจะไม่เป็นไรแต่สำหรับผมนี่ก็ถือว่าเกิดความผิดปกติกับร่างกายขึ้น โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งอาการที่เกิดขึ้นก็คือว่า หลังจากที่ทำงานไปแล้วประมาณ สี่ห้า ปี ก็เกิดความผิดปกติ ซึ่ง ซึ่งตัวเองคิดว่าไม่ปกติ อาการที่ว่าก็คือว่า พอมาทำงานเนี่ย ก็จะเกิดอาการวิงเวียนคลื่นเหียน แล้วก็อาเจียน อาเจียนนี้ไม่ ไม่ได้มีอะไรออกมานะครับ จะเป็นลมเป็นอะไรมากกว่า แล้วก็จะมีการตึงตาม สันหลังหรือว่าตามเนื้อตัวเนี่ย แล้วก็หน้ามืดวิงเวียนจนไม่สามารถที่จะนั่งทำงานได้ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็น เป็นโรคความเครียดหรืออะไรหรือเปล่า ก็พยายามออกไปข้างนอก ไปรับแสงแดดเพื่อที่จะรีแลกซ์ตัวเอง แต่พอกลับเข้ามาก็เป็นเหมือนเดิม แต่ที่แปลกกว่านั้น ยิ่งกว่านั้นก็คือว่า หลังจากที่ผมเลิกงานไปแล้วเนี่ย กลับไปที่ห้องพัก อาการที่ว่านี้มันหาย มันเหมือนเป็นโรค ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านก็คือเป็นโรคตอแหลนะครับ แต่พอกลับเข้ามาทำงาน อาการนี้เป็นอีก แล้วทีนี้มันเป็นหนัก หนักขึ้นจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำงานไม่ได้ ก็เลยคิดว่าไม่ได้แล้ว อย่างนี้ต้องไปลองไปปรึกษา ไปพบหมอดู ไปพบคุณหมอดูนะครับ แล้วทีนี้ก็ได้คำตอบออกมาว่า คุณเป็นโรคแพ้ตึก ซึ่งในสารระบบที่ผมเคยรู้มานี่ไม่เคยได้ยินว่าโรคแพ้ตึกนี่มันเป็นอย่างไร ภาษาอังกฤษก็คือว่า sick building syndrome sick ก็คือป่วยเนี่ยนะครับ building ก็คือตึก ก็คือโรค โรคอาการที่เกิดจากการป่วยจากการแพ้ตึกเนี่ย ซึ่งผมตอนแรกก็อุทานกับคุณหมอว่า ฮะ มันมีโรคอย่างนี้จริงๆเหรอครับคุณหมอ หมอบอกว่าก็นี่แหละที่คุณกำลังเป็นอยู่เนี่ย อาการแพ้ตึก แล้วจะแก้ยังไง จะรักษายังไง คุณหมอก็แนะนำว่า มันก็ไม่ยากและก็ไม่ง่าย ก็คือเราต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในการทำงาน แล้วการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมก็การทำงานนั่นคือว่าให้ออกจากสถาสภาพแวดล้อมการทำงานนั้นออกไปให้มันเปลี่ยนรูปแบบ ผมก็นั่งมานั่งนึกด้วย เอ๊ะ ทำงาน ผมจะไปทำอะไรได้แล้ว ในเมื่อทำงานที่คุ้นเคยมาแบบนี้มาตลอดแล้ว จะไปเปลี่ยนงานแบบไปทำงาน outdoor เหรอ หรือว่าไปทำงานแบบอื่น ในที่สุด สรุปสุดท้ายก็คือว่า ในเมื่อมันเป็นไม่หายแล้วก็คือต้อง ต้องลาออก ลาออกจากงานที่เป็น ที่เป็นงานที่ ที่เป็นสภาพแวดล้อมที่เราทำอยู่ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนไปเป็นไปรับงาน outdoor หรือว่างานอะไรเนี่ย งาน outdoor ก็คืองานกลางแจ้งที่ต้องมีสภาพแวดล้อมที่ต้องรับแดดรับลมรับอะไรเนี่ยที่เป็นธรรมชาติเนี่ย มันก็เป็นสภาพแวดล้อมที่มัน มันต่างจากงานที่ผมทำโดยสิ้นเชิงแล้วก็ความถนัดเราไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ตอน ตอนนั้นก็คือว่า โอเค